สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตชิวๆค่ะ วันนี้ ก็กลางเดือนพฤศจิกาแล้ว วันที่ 16 หวยออกเสียด้วย ขออวยพรให้ถูกเลขกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อากาศเริ่มเย็นลงค่ะ ก็มีกุหลาบสวยๆ บ้างแล้ว แล้วก็เราก็เริ่มถอนหญ้าออกไปได้บ้างแล้วนะคะ อันนี้นะคะภูมิกุหลาบสองตาค่ะ ภูมิกับอเล็กซานดีนค่ะ โอ้พี่หาอเล็กซานดีนยังไม่เจอสักดอกหนึ่งเดี๋ยวดูสิอเล็กซานดีน นี่ไง นี่คืออเล็กซานดีน กุหลาบสองตาค่ะ แล้วก็ สวยๆอย่างนี้ลอนดอนอายค่ะ ลอนดอนอาย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าฝนนะคะ ฝน น้ำฝนช่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะก็โดยพื้นฐานแล้วตรงนี้ก็เป็นดินดี เอ้าลาเต้เธอมาทำอะไร ลาเต้มาทำอะไร จะมาปีนนี่เหรอ ส่วนต้นนี้ เบฟรี่ค่ะ ปลูกง่ายมากๆเลยนะ ถึงดอกจะแบนไปสักหน่อย กลิ่นหอมค่ะ ทรงก็ สวยนะ ทรงต้องคอยจัดน่ะ อย่างเงี้ย กิ่งของเขา ยาวอ่อน ก็หาไม้มาปักนะคะ แต่ถ้าตัดแต่งดีๆ คงจะสวยกว่านี้แหละ แต่พี่มันเนี่ย รู้เลยข้อเสียของตัวเองเรื่องตัดแต่ง ดูสิเบฟรี่ดอกแบนๆ แล้วก็โกลเด้นมัสตาร์ดจะกลายเป็นกุหลาบพวงซะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ดอกเล็กลงเล็กลงไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยไง แต่ว่าเดี๋ยว หมด ช่วง ฝนเนี่ย เราคงได้มีโอกาสที่จะลงมาดูแลพวกกุหลาบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็มิสฮอลแลนด์ค่ะ ดอกสีขาว ละมุนละไม ว่าจะพาไปดูพวงชมพูซะหน่อย ก็อดไม่ได้ที่จะต้องพามาดูต้นนี้ค่ะ ทำไมเธอจะสูงไปไหน โรแมนติกตูตูค่ะ โรแมนติกตูตู เอาละค่ะ พี่จะพามาดูต้นไม้ที่บ้าน ต้นพวงชมพูค่ะ ที่บ้านพี่เนี่ย มีพวงชมพูอยู่4ต้นนะคะ 4ต้นก็จะมีสีขาว สีชมพู นะคะ สีชมพูเนี่ยมีอยู่ต้นหนึ่ง สีขาวมี2ต้น แล้วก็สีพาสเทลค่ะ ซึ่งสั่งซื้อออนไลน์มาก็ยังต้องลุ้นอยู่ว่าจะได้สีพาสเทลหรือเปล่านะคะ ทีนี้ พวงชมพูเนี่ย ชื่อพวงชมพูนะแต่นี่เห็นไหมสีขาวบางทีเขาก็เรียกว่าพวงนาค นะคะบางทีก็เรียกว่าพวงชมพู นะ แต่ส่วนใหญ่ก็พวงชมพูสีขาวนั่นแหละค่ะ ทีนี้พวงชมพูเนี่ย เราเห็นดาดดื่นเลยที่บ้านเราใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าสีชมพูบ้างดีกว่า อ่ะก่อนจะเดินไปดูพวงชมพูก็ดูกุหลาบไปเรื่อยๆค่ะ จะมีอะไรสบายใจไปกว่าดูต้นไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็แอบดูแมว แมวของพี่ นี่ลาเต้เขาชื่อลาเต้ค่ะเพราะว่าพี่ชอบกินกาแฟลาเต้ เดี๋ยวเราไปดูชมพูดอกพวงชมพูกันค่ะ พวงชมพูดอกไม้กระจุ๋มกระจิ๋มนะคะเนี่ยที่บ้านมีสีชมพูแบบนี้นะคะ เราก็เห็นกันดาดดื่นไปหมดเลยนะคะบางทีน่ะเห็นไปอยู่บนเสาไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้าก็มีนะคะเลื้อยคลุมต้นไม้ก็มีเขาเป็นต้นไม้ที่โตเร็วมากๆเลยเห็นแบบเนี้ยเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ แถวอเมริกากลางนะคะที่เม็กซิโกแล้วก็แพร่ขยายเข้าไป ในส่วนต่างๆของโลกรวมทั้งมาถึงประเทศไทยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปีไหนนะคะแต่ความที่เขาเป็นต้นไม้ที่โตไวแบบเนี้ย บางที่นะคะอย่างเช่นที่ในสหรัฐอเมริกา รัฐบางรัฐอย่างเท็กซัสเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าขึ้นทะเบียนเป็นวัชพืชอ่ะเพราะเขาโตไวอย่างต้นนี้นะคะปลูกไว้ติดกับมะยงชิดจะต้องคอยระวังระวัยเป็นอย่างมากเพราะว่าเกเรค่ะ เกเรไปคุมต้นมะยงชิด ซึ่งอาจจะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวงชมพูถึงจะสวย นะคะแล้วก็มีประโยชน์หลายๆอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพูเนี่ยประโยชน์ของเขาก็เนี่ยแหละค่ะเอาไป ชุบแป้งทอด นี่นะคะ หรือว่าเอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปใส่ไข่เจียว หรือแม้แต่เอาไปตกแต่งพวก อาหารนะคะถ่ายรูป ตกแต่งอาหารหรือว่าไปใส่ในเครื่องดื่มนะคะก็จะทำให้สวยงามมากๆเลย นี่คือ ข้อดีของเขาโอ้อีกอย่างนึงนะ ยอดของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สีขาวหรือว่า พันธุ์สีชมพูล่ะค่ะก็คือสามารถที่จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้อะอร่อยเลยล่ะนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์สีชมพูเห็นไหมเนี่ยโตเร็วมากต้นนี้ปีกว่าแล้วก็เราต้องคอยตัด นะคะคอยตัดเพราะว่าเนี่ยอยู่ติดกับมะยงชิดเพราะฉะนั้นใครปลูกพวงชมพูก็จะต้องระวังเรื่องทรงพุ่มนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะเสียต้นไม้ใกล้ๆไปค่ะ ทีนี้พวงชมพูสีชมพูอันเนี้ยมันดูแลง่ายแล้วเราก็เห็นกันบ่อยมากเลยทีนี้สีขาวล่ะคะ อ๋อ แมวขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้วค่ะนี่ค่ะพวงชมพูสีขาวต้นนี้ปลูกได้ประมาณ 5-6 เดือนนะคะเขาก็จัดว่าเป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะแล้วก็ออกดอก เยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเทียบกับพวงชมพูสีชมพูแล้วเนี่ยสีขาวเนี่ยออกดอกน้อยกว่านะคะส่วนประโยชน์ใช้สอยก็เหมือนกันนะคะแล้วเขาก็มีสรรพคุณทางยานะแต่ว่าพี่เองก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านสรรพคุณทางยาของต้นพวงชมพูสักเท่าไหร่อะค่ะ นะนี่คือสีขาวสวยนะคะละมุนละไมอะ ปลูกดูแลง่ายใครอยากได้ไม้เลื้อยนะ ไม้เถาอะที่โตไว พวงชมพูเนี่ยปลูกได้ไม่ผิดหวังนะคะ แต่ก็ยังที่บอกแล้วเราต้องมีข้อพึงระวังในเรื่องของ ทรงพุ่มค่ะ เมียวเมียวเมียวลงมาลูก ลาเต้ลงมา ทีนี้เนี่ยพี่ยังมี พวงชมพูอีก2ต้นที่จะพาไปดูกันค่ะ โอ้ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะเนี่ยจะได้ยิน เสียงของผึ้งค่ะ ผึ้งเขาจะมาตอมดอกพวงชมพูสีขาว หรือว่าเขาเรียกพวงนาคเหมือนกันนะแล้วก็พวงชมพูสีชมพูเนี่ยผึ้งเยอะมากนะคะ เนี่ย ดอกของเขาอยู่ใกล้ๆ ถ้าเขาโตได้ที่แข็งแรงเขาก็จะมีเม็ดเม็ดนี้ก็ไปปลูกได้พี่ก็พยายามหาเม็ดพวงชมพูสีขาวยังไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่ามีเพื่อนเขาอยากได้ต้นหลาย คนเลยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้นะแต่พวงชมพูสีชมพู <laughs> แต่พวงชมพูสีชมพูเนี่ย ต้นเยอะแยะเม็ดเยอะค่ะ แมวจอมซนค่ะ ขึ้น ไปที่ เสาแล้วก็ขึ้น <laughs> เป็น เสาที่เราใช้ทำค้างกุหลาบด้วยนะคะ ลงไม่ได้นะสิลงมาแล้ว ก็มาถึงมุม ปักชำต้นไม้ของพี่กับน้องสาวนะคะเราก็จะมีมุมที่เราใช้สำหรับปักชำต้นไม้แต่นี่ริบบิ้นชาลีค่ะแล้วก็จะโชว์ต้นพวงชมพูที่มีอยู่ต้นนี้ค่ะพวงชมพูสีขาวค่ะซื้อออนไลน์มาเพื่อนเขาอยากได้เราก็ เห็นออนไลน์ละก็เลยซื้อมาราคา120 บาทค่ะใบเขาเนี่ยจะมีสีอ่อนนะ กว่า พวงชมพูสีชมพูค่ะเอ๊ะทำไมเขาไม่ตั้งเป็น พวงหิมะนะสีขาวหรือว่าพวงชมพูขาวหรือว่าพวงขาวเรียกยาก นี่นะคะซื้อมาราคา 120 บาท ส่วนอีกต้นหนึ่งนะพี่ชอบเห็นแล้วล่ะ เห็นของจริง เห็นสีของพวงชมพูสีชมพูอ่อนชมพูออกนมชมพูพาสเทลอะค่ะ ก็ชอบนะก็ซื้อมาสั่งออนไลน์มาได้เป็นต้นนี้ค่ะ ราคา 109 บาท ซื้อจากแอปสีส้มนะ อ่านรีวิวแล้วแหละ แต่ทำไมได้มาต้นเล็กไม่รู้อะต้นละ 109 บาทค่ะ นี่ต้นนี้นะคะ ก็อยากจะชวนท่านผู้ชมติดตามช่องพี่นะ แล้วมาลุ้นกันว่าพวงชมพูต้นนี้จะได้สีพาสเทลตรงปกหรือเปล่า และต้องใช้เวลาในการโตนานสักแค่ไหนค่ะ นะคะ แล้วต่อมาก็คือ ต้นมาร์กาเร็ตบอร์เนียวที่ชำไว้ค่ะ นี่มุมนี้นะคะ เอาละค่ะ พี่คงต้องจบคลิป ต้นพวงชมพูกับแมวจอมยุ่งลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ